บักเสงมันปล่อยมือไม่ได้ดอกเดี๋ยวกวดไตมุมไตเมนอยู่นะ ยี่เขาสร้างไว้อยู่นะ
แซ่บบ่จ๋อ FC จากสวิตสาธุโยมสุนันทา กินรังผึ้งคุณโยม
มันมีดอกในโลกเนอะ
รังผึ้งอร่อยๆ
นี่ฮะแจ๊ะโอ้แต่นี่สวยเฮีย ตัวนี้ไอ้ข้าวไอ้
กินน่าอร่อย
ใจโป๊กข่าวไว้ตัวของตรงนั้นตัว
กินรังผึ้งน่าอร่อยมากๆ
พ่อละ
อนุโมทนายกบนออเดถวายดาวอีก500 ดวงสาธุไก่จะมาจิกไข่จ๋อเนี่ย คุณโยมโสภิดา
มือบวชพระขึ้นนะ
ถวายดาว10 ดวงสาธุ
มันมีนางรำวะเอาว่า ใครเอาไอ้โควิตี้บ่เดี๋ยวสั่งมาให้
กินอร่อยๆคุณโยม
แต่เดี๋ยวผม
แซ่บๆเลยนะ
อันนี้พระองค์นั้นเนี่ยใส่ป้อขาไว้นั่นเจียวหมดแล้วนะขาไก่
อร่อยไหมจ๋อ จ๋ออร่อยไหมลูก
ผมไปทุกคนจริงนะ
กินแซ่บๆเนี่ย กรอบพุงกรอบไข่ให้ นั่งนิ่งเลย
เฮ้ยมานี่
อร่อยเหลือหลายคุณโยม สาธุญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ
งานนอนถึงนอนเนาะ
ไม่จ๋อไม่อาบน้ำคุณโยมนะ ใครรับอาสาสมัครจิตอาสาจับจ๋ออาบน้ำหน่อย
ให้หลวงตาเสิร์ชอาบน้ำให้จอยทีเด้อหลวงตาเสิร์ชนะ
อันเดให้หลวงตาเสิร์ชนะ
นินเบิร์ดไม่อาบดอก หลวงตาเสิร์ชนะมันถือกันดี
หลวงตาเสิร์ช
เดี๋ยวผมมีหลวงผมมีอาบน้ำแม่ชื่ออะไรหมาอาจารย์ เดี๋ยวให้เด็กวัดมาอาบไอ้นั้นน่ะ เดี๋ยวผมอาบน้ำให้ปิดคาโฟ
กินแซ่บๆ
ไปเอาสบู่มาไปอาบให้มัน
เอาสบู่อยู่ไหนผมอยู่ไหนโมเมียไปทำ
ก็ไปหามาแม่
อาจารย์อ้นมันไม่ให้อาจารย์อ้นอาบก็ได้
กินอร่อยๆคุณโยม
ต้องลงโทษ
เอามาตรงนี้อีกแล้ว
อาจารย์อ้น
มานอน กินดูโอ้ย
ให้หลวงพี่อ้นอาบ
จ๋อจ๋อ นอนกินเลย
มาให้พี่เขาโก้ด้วย
เฮ้ยมึงนี่เนาะ เหลือเกิน มาถึงนอนโป๊บเลยโยม มาแรงวัน
นอนลงนอนนอน
โยมใครติดต่อสัตวแพทย์มาหาจ๋อหน่อยก็ได้นะโยมนะ เพื่อที่จะได้ให้หมอตรวจดูสุขภาพ อิ่มแล้วนะโยมนะ อิ่มแล้ว
นอนลง นอน นอนดิ นอนหงายท้องดิ นอน เร็ว
หน้าด้วย มันป่วย
นอน
เอากินต่อเอากินต่อวะ เอากินต่อลูก กินอร่อยสุดก็จ๋อนี่แหละ แซ่บๆอยู่ วิธีจับก็เหมือนคนนะคุณโยมนะมันไม่เหมือนลิงนะ จับเหมือนคนมากเลย เหมือนลิงตรงไหนเนาะ <laughs> คัน แซ่บ สุกได้แล้วเขา กินอิ่มนอนหลับ <laughs> จ๋อจ๋อ
เอาหรือเปล่าจ๋อเนี่ยเอาไหม เอาไหม เอาไหม โอ้
นอนโอ้ยอยากให้เกาให้ โอ้ย โอ้กินอิ่มแล้วอย่างเงี้ย กินอิ่มแล้วก็อ้อนโยมเนอะ อ๋ออิ่มแล้วโยม นอนสบายแล้ว นอนให้เกาพุงแล้วคราวนี้ <laughs> เออ นะ อิ่มแล้วก็นอนให้เกาพุงให้ ส่งดาวมา ให้จ๋อโยมนะจะได้ซื้อพวกผลไม้รากไม้โยมนะ จ๋อ <laughs> นอนสบายเลยมาให้นอนเกาพุงน่ะโอ้ย นั่งนี่ เอานอนกินพร้อมเป็นยังไงล่ะ
อืม
เอามันเต็มที่เลยลูกเอ้ย เอาทุกอย่างนะ เอาเต็มที่ เขี้ยวบนยังอยู่นะนั่นน่ะมีอยู่ ใครบอกเขี้ยวบนหัก
หักเล่มหนึ่งจ้ะ
อ๋อเหลือเล่มเล็กใช่ไหม
ครับ
ครับผมสาธุ ว่าไงพี่ทัพ
เอาซองมาแจกครับ
โอ้โหดีหาไหนมีซองแจกด้วย
โอ้ แจกจอด้วยนะ ไอ้จอซองหนึ่ง
<laughs>
ไอ้จอซองหนึ่ง
อ๋อจอทำไมสบายจัง ฮะสู้ตัววัดไม่ได้ตัววัดพี่เชี่ยวใส่อย่างเดียวเลย
เหรอมาเชื่องงี้ไหม
ไม่เชื่อครับ
เหรอ